โอ้ย ตื่น ตื่นซิ ฉันอยู่ไหนเนี่ย เรสนอฟอยู่ไหน นายมีหน้าที่เพียงตอบคำถามเท่านั้นนะ เข้าใจใช่ไหม พวกแกเป็นใครฟะ มันไม่สำคัญหรอก มันสำคัญที่ว่านายเป็นใคร นายชื่ออะไร พ่อมึง นายเกิดที่ไหน ไปตายซะไป โอ้ยโอ้ยโอ้โห นายชื่อเมสัน เกิดที่เฟอร์แบงก์阿拉สกา ปี 1961 นายได้ช่วยทีม CIA จากการลอบสังหาร ข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ถูกต้องใช่ไหม อ้าวกูยังไม่ได้พูดอะไรเลยมึงก็ช็อตกูแล้วถูกต้องใช่ไหม เออ ถูก ฐานปล่อยมันอยู่ที่ไหน ฉันไม่รู้ว่าแกพูดเรื่องอะไร รหัสไงเมสัน ที่พวกเราหมายถึงนะเขาจะปล่อยมาจากที่ไหน ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพวกมันเลย แล้วดราโกวิกนายจำเขาได้หรือเปล่า นายต้องให้ความร่วมมือเราแล้วเราจะรับประกันความปลอดภัยของนายได้ โอ้ยปลอดภัยเฮี้ยๆเลยโอ้กูเจ็บหมดแล้วเนี่ย เรามาเริ่มกันที่นี่ดีไหม คูบ้าในปี 1961 ที่ Bay of Pigs นะ เรารู้ว่านายไปที่นั่น รู้แล้วจะไม่โดนช็อตใช่ไหมโอเค ไม่ อย่าทำแบบนี้เมสัน เรารู้ถ้านายโกหก ที่ Bay of Pigs นะมันเกิดอะไรขึ้น <laughs> เราฆ่ามันหมดเลย นายไม่ได้โกหกใช่ไหมเมสัน เรารู้ว่านายได้ไปกับวูดและโบรแมน วูด โรแมนนั่นเหรอ แล้วตรงที่ว่างๆเนี่ยจะให้พูดอะไรดี โอ้ โดนช็อตละมึนหมดเลยมึงรีบถามกูเหอะขอร้อง ดราโกวิก นายจำดราโกวิกได้ไหม แคสโต เราไปเพื่อฆ่าเขา
The police are gonna be here soon.
ตำรวจกำลังจะ มาแล้ว
Let's make this quick.
ทำอะไรรีบทำเถอะ โอ้ยมีไฟมาเลยคาร์ดบีทีทุกท่านด้วยฮะ ผมกำลังเล่น Call of Duty Black Ops นะ
It's been a while.
วูดเดี๋ยวสิ
Long enough, Carlos. You know Bowman, right?
เอาไม่มีซับแล้วจะแปลไงเนี่ย
It's Mason. What's up, Carlos?
นี่เมสันวันนี้ฉันเมสัน นี่นายชื่อคาร์ลอส ใช่ไหมแล้วก็วูดแล้วก็โบแมน
So you got what we need?
เปิดมันได้ไหม เปิดอะไร อ๋อแผนที่
It will be in here. The plantation.
นี่ นาย เข้าทางนี้
My old plantation.
เราก็มาทางนี้ วน กลับมาทางนี้โอ้โห
Our attack on the airfield should distract them enough to
กูรู้เรื่องมากเลยเนี่ย
get you inside.
เข้าไปข้างใน ด้วย
What about the evac?
You will have transport waiting for you.
แล้ว evac คืออะไรฮะ
Just be there.
จะมีคนมารับนายตรงนี้อ่ะนะ
Excellent.
โอ้เยี่ยมมากเลย
We got company.
เรางานเข้าทำไมทหารมาเลย เย่โอ้โหไหนบอกว่าตำรวจไง พูดภาษาอะไรด้วยเชื่อกากี นางสีกากีฉันไม่ชอบไปหลังร้านโอ้โหใจร้ายมากกับผู้หญิงเอามันเดินมาแล้ว
Just be cool, Woods.
ไหนมาจากไหนโอ้โหอย่าเพิ่งใจเย็นสิพี่โอ้โหพี่วุฒิบวกก่อนได้เปรียบเอาตามซับ โอเคทุกอย่างพร้อมแล้ว
Boys.
ปลดอาวุธเลยเพื่อน
Carlos.
ขอโทษสำหรับบานายด้วยนะไม่ต้องห่วงคนของฉันจะจัดการศพเอง
Bowman, Carlos, lay down covering fire.
ไหนดูซิมีใครบ้าง
We fight our way through the streets.
เราจะไฟกันบนถนนเนี่ย
Mason, let's go.
เมสันไปกับฉันโอ้โหอย่าเพิ่งไปโอ้โหมึงลุยโอ้โหมึงลุยได้ เดี๋ยวสิยิงก่อนเอากูยิงคนซะงั้นน่ะ <laughs> ชีพหายเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ยิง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  ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
Gear up, boys.
ไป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  คนนั้นจะจัดการศพเอง
Bowman, Carlos, lay down covering fire.
โอ้ยข้าง หน้ามีกองทัพ
We fight our way through the streets.
เราจะไฟกันบนถนน
Mason,
เมสันไปกับฉันได้โอ้โหไปอย่างนั้นเลยเหรอโอ้โหวิ่งก่อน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 ตั้งหลักตั้งหลักเฮ้ยกลาดถึงกับกลาดแน่ยิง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 โอ้โหแม็กเดียวโอ้ใครมาเบียดวะโบแมนนี่มันที่ cover ฉัน โอเคเคลียร์แล้วไปบนถนนเดี๋ยวเก็บ shotgun ก่อนโอ้โหอันนี้ไว้ระยะประชิดไว้ระยะประชิด ปืนพกไม่ต้องเอาปืนพก โอ้กด5เพื่อการ grenade launcher โอ้โหมีด้วยเหรอ นี่ไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมาเลยเฮ้ยโอ้เดี๋ยวใครมาอีกอู้นั่นเห็นไฟกระสุนโอ้โหคุณตำรวจใช้ปืนพกเนี่ยนะโอเคไปต่อ เอ้ยวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ เดี๋ยวใครอยู่บ้างลุงตำรวจลุงตำรวจ เรียบร้อย เอาปืนพกมาสู้กับปืนใหญ่ๆแบบนี้ไม่ดีหรอก โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ข้างหลังนายเนี่ยโอ้โหมาทางไหน นั่นไงหนึ่งดอกการ grenade launcher นี่มันใช้ดีจริงๆเลย ข้างหลังมีใช่ไหมโอเคไปกันต่อคาร์ลอสบอกแล้วไปในซอยไปขึ้นรถโอ้โหรถไหนเต็มเลยรถอย่าพึ่งโอ้โห reload แป๊บโอ้ยอย่ายิงอย่ายิงหลังอย่ายิงหลัง โอ้โหเอาระเบิดโอ้โหจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้โหกระสุน ดีนะที่เป็นพระเอกพระเอกมันไม่ตายไง โอ้โหยิงต้อนกันเลยยิงต้อนกันเลยอย่ามานะ โบแมนรีบมาเลยโอ้ลุงโอ้โหเดินกันเป็นเพื่อนกันเลยนะโบแมน โอเคโอ้มาอีกมาอีกมาอีก หมดจะหมดแม็กแล้ว เมสันโอ้โหก็ยิงต้านนี่อยู่ไงมาแล้วมาแล้วขึ้นรถขึ้นรถ โอเคเจอกันที่จุดสนามบินนะเอาเรารีบไปแล้วเอาคาร์ลอสไม่ได้มาด้วยเหรอโอเคเราไปต่อโอ้โหไม่เข้าเกียร์ยังต้องมาคลิกเองเดี๋ยว ไป คลิกซ้ายคลิกซ้ายไปต่อเลยเอาขับให้เหรอนึกว่าขับเองโอ้โห ชิปโอ้โหก้มก้มโอ้โหวุฒ อะไรระเบิดหรือไงอ๋อซิก้าหรอก โอ้ยมันบล็อกถนนน่ะเคลียร์มันเลยเมสันเขาหายไปนานแล้วเมสัน นายหนีตำรวจจากการบุกรุกเบย์ออฟพิกและมุ่งตรงไปยังฐานของแคสโตอย่างนั้นเหรอ เว้ยเอ้ยเขาแดกไปแล้วทำอีกครั้งเราไม่มีทางเลือกเอาเลย โอ้โห ไอ้พวกเหี้ย ตัดมานี่ นี่แหละฐานไอ้คาร์ลอสมันอยู่เนี่ยแหละ
The airfield.
พวกคาร์ลอสน่าจะมาถึงไอ้สนามบินอีกไม่กี่นาทีนะ
There's a signal. Now!
นั่นไงสัญญาณ ฮุกไปไหนเป็นปลั๊กหรือไง อ๋อสลิงเราไปด้วยอันนี้ไงกด F เพื่อ zipline ไปเลย โอ้โหเมสันเราใส่ชุดแดงนี่มาเที่ยวหรือมาทำภารกิจวะเนี่ย โอ้ย save หมดนะ รอปืนอะไรมาบ้าง ปืนเดิมอ๋อมีลูกซองด้วยแจม
Nice front. Keep it tight.
ไปกันต่อ เมสันจัดการเขานี่เหรอแป๊บหนึ่งสั่งก๋วยเตี๋ยวอยู่หรือไงน้องมันนี่เลยขอรัดอีกแล้ว หมดแล้วเยี่ยมมากทีนี้
Ahead, do not engage.
อ่ะมีคอนวอยข้างหน้ากองทัพข้างหน้า อย่าเพิ่งบุกไปใช่ไหม โอ้โหโคตรเยอะเลยเรามากัน3คนเอง
Let him pass.
ปล่อยเขาผ่านไปก่อน โอเค เปลี่ยนมาปืนนี้ก่อนเผื่อต้องลบระยะงี้ไม่ดีแน่ ตามวูดไป เคลียร์อย่างเนี้ย แถวนี้ไม่มีใครนะ มองอะไรนะเห็นแต่ก้อนหิน โอเคไปกันต่อ เฮียวูดสั่งแล้วเฮียวูดเดินเร็วๆสิผมใจร้อนนะเนี่ย เคลียร์ไม่มีใคร โอ้แอบในป่าก่อนแอบในป่าก่อนเพื่อความเนียน เห็นคนยิงได้หรือยัง รอคำสั่ง เอามันยิงนำก็ยิงกลับดิ triple kill โอ้ยังมี นี่ยิงขาโอ้ไม่ตายหมดแม็กเลยไหมรีบไปต่อ ทางนี้ขึ้นบันไดไปครับผม
Paranoid. Good reason.
แคสโตคงกลัวนะเราตามจับมาถึงปี วันนี้แหละเราจะทำสำเร็จ เมื่อกี้บอกอะไรนะตามจับมา3 ปี เอาละวุฒนายรีบมาได้ไหม เข้าไปได้ยังเนี่ย เตรียมตัวเลยโอ้เต็มเยอะเยอะเยอะหมดยัง เรียบร้อย โอ้โหใครยิงมาใครยิงมาโอ้ข้างนอกข้างนอก นี่ อย่าพึ่งยิงมานะน้องนะ โอ้ย cover ก่อน cover ก่อน นั่นหนึ่งท่านอุ้ยสองท่านบนบันได หมดยังหมดยังหมดยัง โอ้ย18 นัดรีบ reload เหลือเกิน โอ้บนบันไดยังมีอีกเหรอโอ้ยิงไม่โดนเมาส์เป็นไรวะเนี่ย ไม่ใช่เมาส์ละกูแล้วแหละ ครบยังไม่ตายยังไม่ตาย โอเคเคลียร์ใช่ไหมอ๋อหัวพี่แกโผล่มาไม่มีอะไร โอ้ยที่แคบแล้วเอาลูกซองมาเลย เอาเฮียวุฒจัดการเลยเข้าไปโอ้มากับสองมากับสอง เคเมสันไปกับฉันเหมือนเดิมลูกซองนี่กูไม่ถนัดเกมแนวนี้หรือไงโอ้โหวิ่งออกซ้ายไปเลย ไปเคลียร์ก่อน ยัดให้เต็มแม็กใครอยู่เอ้ยใครอยู่ตรงนี้ใครอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้ตรงนี้ตายเอาระเบิดไปก่อนเลยเอาไอ้นี่ลีลาไอ้นี่ลีลา ลีลาอู้อย่าพึ่ง อย่าพึ่งซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอุ้ยหมดหมดหมอบ reload หมอบ reload รับรองไม่โดนอะไรโอเค7 นัดเต็ม7 นัดเต็มโอ้ย ระเบิดขายดีช่วงนี้ระเบิดขายดี เฮ้ยเอานี้มาทำไมแล้วไอ้อย่างงี้มันต้องลูกซองอยู่แล้ว มีใครอีกอู้แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนหวัดดีหวัดดี โอ้ย เล่นไม่ได้เรื่องเลยแฮะเราเมื่อกี้ก็ตายรอบหนึ่งโอ้ย โอเคเคลียร์แล้วใช่ไหมเนี่ยเยี่ยม โอเคมาทางนี้ อาวุธพร้อมแล้วไปเลย1 2 slow motion เอา นั่นอีกหนึ่งยิงดิยิง ยิงไม่โดนเอาโดนแฮะขอบคุณมากเลย ยังไม่ตายอีกเหรอ โอ้ โมแมนในนี้มันว่างเปล่าเนะไม่มีใครเลย
Target should be up ahead. Roger.
target น่าจะอยู่ในห้องนี้นะ
Position.
โอ้โหเอาปืนพกมาแล้วต้องเท่แน่เลยนี่เราไปสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันโอ้ยิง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  โอ้โห slow motion เต็มเต็มเฮ้ยน้องสาวอย่าน้องสาวเอ้า มึงเข้ามากันมึงยังพูด
He uses a human
เนี่ยพูดเหมือนเราเลยเอาแล้วพูดกับใครวุฒกูอยู่ทางนี้กูดูเอ้ยอย่ายิงกูดิ
Fanatical in their devotion to it.
อ๋อโอ้โหแม่งโคตรเท่เลยรู้ได้ไงว่าจะมาเนี่ย คาร์ลอสเพิ่งถอนกำลังไปน่ะโดนล้อมเอาชิบหายแล้วแล้วโดนทิ้งอ่ะเนี่ย โมแมนเคลียร์ห้องโถงเดี๋ยวเราจะตามไป เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน นี่โอ้มึงยิงแม่นจังเอานายมองไม่เห็นฉันหรือไงขอบคุณมากเลย โมแมนไปทางขวาโอเค ส่วนเราไปกับวูดเหมือนเดิมโมแมนลุยเดี่ยวได้โอ้โหเยอะเยอะเยอะ ใครเป็นใครวะเนี่ยใครเป็นใครวะเนี่ย reload แป๊บ โอ้ยอย่ายิงยิงโอ้โหยิงตอบด้วย เดี๋ยว ยิงกลับยิงกลับรีบไปโอ้โหรีบไปรีบไป unit อยู่ข้างหน้าน่ะ ขอ reload แป๊บนะ โอเคมีใครโอ้โหเต็มมาอีก3โอ้โหไม่ไหวละลุยเลยแล้วกัน หวัดดีจ้า มีอีกไหม โอเค ลงไปข้างล่างโอ้เยอะเยอะข้างล่างเยอะเคลียร์ก่อนเอาน้อยหน่าเคลียร์โดดลงทางนี้เลยแล้วกันนี่ หวัดดีจ้า อู้ใครยิงใครยิงใครยิงทางนั้นยิง ทางนี้ก็ยิงโอ้โหมาลานกว้างแล้วโอ้โหโคตรเยอะเลย โอ้โหทั้งรถทั้งคนเอาไงดีวะเนี่ย เราโดนตึงไว้ที่เนี่ย ดูไม่ดีเลยมันมาโคตรเยอะเลย เดี๋ยวก็กำลังเคลียร์อยู่เนี่ยอย่าเพิ่งหัวเสียกันไป คาร์ลอสน่าจะอยู่ที่นี่สิก็ดีนะถ้ามันอยู่เนี่ยอยู่กัน3คนกับ1กองทัพเนี่ย คาร์ลอสเกิดอะไรขึ้น เอ้ยยิงยิง เฮ้ยคาร์ลอสหายไปไหนวะใจไม่ดีเลย มันไปแล้วจริงๆเหรอวะเอ้ย ยิงต้อนไว้ก่อนเอา support อยู่เนี่ย เอ้าคาร์ลอสมาแล้วนายคิดว่าเราจะทิ้งนายเหรอเดี๋ยวคนของฉันจะไปช่วยนายโอเคเยี่ยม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 ให้อยู่กัน3คนตั้งนานแล้วเนี่ยโอเคไปได้เลยใช่ไหมเนี่ย BTR คืออะไรโอ้โหไม่ต้องรู้ไม่ต้องบอกคืออะไร รู้แค่ว่ามันใหญ่มาก แค่ใช้ปืนเรายิงคงไม่ตายหรอกโอ้ใครยิงอยู่วะเดี๋ยวใครวะใครยิงวะ เอ้ย มาข้างหน้ายิงทางซอก ระเบิดแล้วเอ้าใครยิงระเบิดอ่ะ โอเคไปเจอกันที่สนามบิน จะหนีแล้วใช่ไหมเนี่ยฆ่าเมื่อกี้ฆ่าอะไรนะแคสโตได้แล้วโอเควิ่งผ่านป่าอ้อยนี้เลย
There's the airfield. Let's hope Carlos secured that evac. He ain't let us down yet.
ว่าเราจะหนีได้นะ เพราะเขายังไม่ทิ้งเราใช่คาร์ลอสอยู่
Asses kicked. Better get down there. Hook up.
ลงไปข้างล่างเร็วฮุกเลยฮุกนี่เป็นปักรอบที่2ไปกันโอ้โหไปกันนี้เลยเหรอโอ้โหเป็นกูล้มไปนานแล้วเนี่ยเขาฝึกมาอย่างดีจริงๆชันมากเลยนะเนี่ย
You secure our transport?
วูดเครื่องบินจะพังแล้วรีบมาแล้ว รีบไปอยู่เนี่ย เราจะถอนแล้วรีบไปถอนกำลังถอนกำลังโอ้โห ผ่านง่ามตีนกูไป RPG เมื่อกี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยรอดูโอ้โหทั้งวูดทั้งรีบโคตรไปเลยโอ้ยเรารอได้ไม่ได้ลูกโอ้โห โดนอะไรวะเนี่ยโอ้โหไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วไม่ตายก็ดีแล้ว รอด้วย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 โอ้ยขึ้นได้แล้วโอ้ยปลอดภัย ต้องยิงต้านอีกวะ มานี่เลย ยิงให้หมดอย่าให้เหลือยิงยิง โอ้โอ้โอ้อย่ายิงกลับสิโอ้ย ให้เรายิงคนเดียวเราเป็นพระเอกรู้ป่ะเราเป็นพระเอกนะโอ้โห โอ้ยโอ้ยหน้าแดงแล้วหน้าแดงแล้ว ยิงนี่มันถังน้ำมัน รถถังน้ำมันไอ้ถังแดงๆก็ถังน้ำมัน เผากระท่อมกันเลยระเบิดป่าเผากระท่อมไงเรียบร้อยเอาให้กูยิงอะไรเนี่ยโซนแคบแบบเนี้ยเอานู่นทางนู้นทางนู้นรถน้ำมันรถน้ำมันถังน้ำมันนะ เรียบร้อย อุ้ยกลาดให้แม่งให้หมดเลย โอ้ยเฮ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 ้ย นั่นมันรถปืนรถ ใครขับตามมายิงให้หมดเอาไอ้พวกนี้ เมสัน ZPU ZPU คืออะไร ปกป้องเครื่องบินปกป้องอยู่ยิงอยู่นี่ไงโอ้โหทั้งยิงทั้งแปรไม่ทันแล้วเนี่ย โอ้เรามีปัญหา มีรถบล็อกรันเวย์เราขึ้นไม่ได้ชิบหายแล้วฉันได้ยินแล้วเมสันบอก ฉันจัดการเองทำไงวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเอาจริงเหรอเมสัน โอ้โหโดนเลยวะ โอ้โหไม่มีเวลาคิดแล้วไม่มีเวลาคิดแล้วเอาเลยเอาเลยเลยยิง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  รันเวย์เคลียร์แล้วเมสันแกทำบ้าอะไรวะเนี่ย ไม่มีทางเลือกเพื่อน หนีไปเลย ฉันโอเค โอเคอะไรแล้วโอ้โหไม่โอเคโอ้โห โอเคก็บ้าแล้วโดนกระแทกขนาดเนี้ย โอ้ยคอกูก็เจ็บ แกตายแล้วไม่ใช่เหรอ เราฆ่านายไปแล้วเนี่ย ไม่แกฆ่าตัวแทนของฉันเอง
We always know.
ไม่รู้เหรอ
Do with him what you wish, General. This is my gift to you, in honor of our new relationship.
ทำอะไรก็ตามสบายเลยท่านผู้พัน
Just make sure
เราให้สิทธิ์นายเลย
He will know suffering beyond
แต่แน่ใจนะว่าเขาจะทรมาน เขาจะทรมานจนถึงที่สุดเลยล่ะ
For you, American.
เรามีแผนสำหรับแกอเมริกา โอเค โอเค ขอเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เอาแบบให้หายหวัดก่อนเลย ตอนนี้เสียงแย่มากเลย โอเค ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ